สวัสดีครับ ผมเฟรย์นะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นนัดที่ 14 แล้วนะครับเจ้าบ้านลีดส์ยูไนเต็ดนะครับเปิดเอลแลนด์โรดและการมาเยือนของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับจะเตะกันในคืนวันพุธที่ 3 ธันวาคมตี 35 นาทีหรือตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 4 ธันวาคม ตามเวลาประเทศไทยที่สนามเอลแลนด์โรดนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงในฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่กระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ ไปดูความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านลีดส์ยูไนเต็ดกันก่อนนะครับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับสถานการณ์เนี่ยไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับอยู่ในช่วงที่ว่าฟอร์มตกนะครับเรียกว่าแผ่วเลยทีเดียวแพ้ 6 จาก 7 เกมลีกหน้าล่าสุดนะครับคือเป็นชนะแค่ 1 นัดเท่านั้นเองนะครับแล้วก็แพ้ 4 รวดนัดรวดเลยนะครับหลังสุดนะครับต่อไบรตันฟอเรสต์แอสตันวิลล่านะครับและในคืนวันเสาร์เนี่ยก็ไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเกือบจะได้แต้มกลับมาอยู่แล้วนะครับโดนยิงนาทีบาปที่แบบโอ้โหก็เสียดายแทนแฟนบอลลีดนะเพราะว่านั้นๆเนี่ยนักเตะลีดก็แบบวิ่งสู้ฟัดกันเอาจริงๆแหละนะครับกะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยวันนี้มีแต้มกลับบ้านแน่นอนแต่สุดท้ายมันก็ไม่เกิดขึ้นนะครับโชว์ฟอร์มดีมากๆในช่วงครึ่งหลังนะครับในนัดที่เจอกับซิตี้หลังจากโดนนำ 2-0 แล้วก็กลับมาตีเสมอได้สำเร็จนะครับ 2-2 นะครับจากประตูของโดมินิก คาเวิร์ตเลวินนะครับแล้วก็ลูคัสเนเมซ่านะครับก่อนที่นาทีที่ 70 เนี่ยนะครับณเวลานั้นนะนาทีที่ 70 แล้วนะครับเหลือ 20 นาทีนะครับแล้วก็เอาอยู่นะคือนัดเนี้ยทางเออร์ลินบาฮาแลนด์นะไม่ได้ยิงเลยหมายความว่าไม่มีสกอร์เลยนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าคนที่มาเด็ดปีกยุงทองนั่นก็คือฟิลโฟเดนยิงในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับแล้วก็ทำให้ซิตี้เนี่ยได้ 3 แต้มไปครองนะครับนัดนี้นะครับเดนิเอลฟาเค่เนี่ยเปลี่ยนทีม5ตำแหน่งจากเกมแพ้แอสตันวิลล่าส่งอาโอทานากะอีเลียกูเยฟแดเนียลเจมส์เจมส์จัสตินและวิลลี่ยอนโตลงตัวจริงที่เอติฮัดนะครับก็ทุกคนทราบผลแล้วเนาะก็คือทางซิตี้เนี่ยขึ้นนำก่อน 2-0 ในครึ่งแรกครึ่งหลังก็ตีเสมอ 2-2 นะครับเปิดแรกกันสนุกมากๆนะครับช่วงท้ายลีดมีโอกาสนะแต่ก็ไม่เกิดนะครับไม่เกิดสกอร์ขึ้นนะครับก็ต้องเข้าใจว่ามันเรื่องด้วยของความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นนะครับเรื่องของระบบการเล่นนะครับหรือแม้แต่จังหวะและประสบการณ์ต่างๆด้วยนะครับหลังจบเกมดานิเอลฟาเคกุนซือลีดนะครับก็กล่าวถึงผลงานของลูกทีมว่าครึ่งแรกเนี่ยเรามีอุปสรรคเยอะนะแต่เราแก้เกมช่วงพักครึ่งได้ดีเรามีการหลักการเกม pressing เหมือนเดิมแต่การปฏิบัติยังไม่ดีพอซึ่งในครึ่งหลังทุกอย่างดีขึ้นมากๆฟาเคมองว่าช่วงท้ายเกมเนี่ยเปิดแรกจนทั้งสองมีโอกาสชนะเช่นกันนะครับเกมเปิดมากในช่วงท้ายนะและต่างฝ่ายก็มีโอกาสคว้าชัยแน่นอนว่าซิตี้เนี่ยเต็มไปด้วยนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์และ1จังหวะสุดยอดของโฟเดนก็คือสิ่งที่เป็นตัวตัดสินเกมมันน่าเจ็บปวดมากๆสำหรับผมแล้วก็ลูกทีมของผมนะเด็กๆของผมเนี่ยพยายามเต็มที่แล้วแต่พวกเขาควรภูมิใจกับฟอร์มโดยเฉพาะครึ่งหลังอย่างมากเราไม่ได้มาที่นี่เพื่อคำชมหรือคำปลอบใจเราเพื่อเก็บแต้มดังนั้นความรู้สึกตอนนี้คือเรารู้สึกผิดหวังแต่การกลับสู้ได้ขนาดนี้กับทีมระดับแมนซิตี้เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยมีความเชื่อมั่นมากขึ้นฟาเคพูดถึงการเสียประตูเร็วตั้งแต่ 40 นาทีแรกนะเขาบอกว่าเหมือนคุณเตรียมงานทั้งสัปดาห์แหละ แล้วผ่านไปไม่ถึงนาทีเนี่ยคุณก็ต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่าไอ้สิ่งที่เตรียมมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น จากนั้นก็ต้องหาทางแก้ ถ้าเสีย 2 ประตู 3 ครั้ง 2-3 ครั้งแล้วมันมัวแต่จมกับมันเนี่ยคุณก็ไม่มีทางกลับมาได้หรอก คุณต้องลุกขึ้นสู้นะ แสดงความใจสู้มุ่งมั่นและความเชื่อมั่นยังต้องมีอยู่นะครับนี่ก็เป็นนะครับภาพรวมของดานิเอล ฟาเคและลูกทีมนะครับ เราไปดูความพร้อมทางฝั่งทีมเยือนเชลซีกันบ้างนะครับ เชลซีนะครับแม้จะได้เพียง1คะแนนนะครับ แต่แฟนบอลเชลซีเดินออกสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยความภูมิใจในนัดที่เสมอกับอาร์เซนอล1-1นะครับ บอกได้เลยว่าเชลซีเล่นดีมากๆนะขนาดเหลือ 10 คนเนี่ยยังขึ้นนำได้นะครับ แล้วคนที่เป็น key man หลักเนี่ยกัปตันทีมครับลิชเจมส์โอ้โห ขึ้นมาเล่นเนี่ยนะครับมิดฟิลด์ตัวรับและเอาอยู่นะครับแล้วคือเล่นในทั้งแบ็คขวาทั้งมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยนะครับต้องยอมรับเลยว่าช่วงนี้เนี่ยขึ้นหม้อจริงๆ หลังจากหายจากการบาดเจ็บระยะยาวมาก่อนหน้านี้ในช่วง 2-3 ปีก่อนหน้านี้นะครับ เชลซีเล่นได้ดีกว่าทางอาร์เซนอลชัดเจนนะครับแม้ว่าช่วงในครึ่งแรกจะเหลือผู้เล่น 10 คนก็ตามนะครับเอนโซ มาเรสกานะครับเปลี่ยนนักเตะเพียงตำแหน่งเดียวโดยส่งชอเบโดกลับมาเป็นตัวจริงแทนฮาเลโดกาโชและขยับเปโดเนโตไปเล่นฝั่งซ้ายนะครับเริ่มบรรยากาศคึกคักนะครับด้วยเสียงเพลง Champ of Europe และ We Want It All ดังสนั่นนะครับก็อาจจะเป็นการขิงนะครับผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลนะครับว่ายังไม่เคยได้แชมป์ UCL เลยอะไรแบบนั้นนะครับ เอสตาวิโอนะครับ key man วัยรุ่นของเชลซีคือคนที่สร้างความปั่นป่วนให้แนวรับอาร์เซนอลตั้งแต่ต้นเกม สร้างโอกาสติดๆกันนะครับลูกแรกยิงข้ามคานส่วนอีกครั้งก็ปั่นด้วยขวาหลุดเสาออกไปไม่ไกลนะครับเชลซีคุมเกมได้ในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกแทบทั้งหมด ขณะที่อาร์เซนอลเนี่ยนะครับหาจังหวะลุ้นประตูไม่ได้เลย และเจ้าถิ่นก็สร้างโอกาสได้หลายครั้ง เกมเปลี่ยนไปนาทีที่ 38 มาเซเกเซโดโดนใบแดงโดยตรงจากจังหวะเสียบใส่มิเกล เมริโน่นะครับแล้ว VAR เนี่ยตอนแรกผู้ตัดสินเนี่ยเขาให้ใบเหลือง แต่ว่าทางห้อง VAR เนี่ยเรียกไปเช็ค พอเช็คปุ๊บเห็นชัดเจนเลยว่ามันไปโดนที่ข้อเท้านะครับและเป็นจังหวะอันตรายมากๆก็เลยโดนใบแดงออกไปนะครับแต่สุดท้ายนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเทเวอร์โชโรมานะครับโหม่งให้เชลซีขึ้นนำ 1-0 จากลูกเตะมุมของลิชเจมส์นะครับหลังเริ่มครึ่งหลังได้ไม่นานก่อนที่มิเกล เมริโนจะ6ที่เสมอในช่วงนะครับกลางครึ่งหลังนะครับสุดท้ายไม่มีฝ่ายไหนยิงได้เชลซียังจำกัดอาร์เซนอลให้มีโอกาสยิงเพียงแค่ 8 ครั้งต่ำที่สุดในฤดูกาลนี้นะครับซึ่งฤดูกาลนี้ใครๆก็มองออกนะครับว่าแนวรุกของอาร์เซนอลมันยอดเยี่ยมมากๆแต่เชลซีก็เอาอยู่นะครับโหนักเตะยังบลัดนักเตะดาวรุ่งวัยรุ่นของเชลซีเนี่ยสุดยอดมากๆนะอันนี้ชมจากใจเลยนะครับเชลซียังคงตามอาร์เซนอลอยู่ 6 แต้มนะครับส่วนซิตี้เนี่ยขยับขึ้นอันดับ 2 แทนนะครับหลังยิงประตูชนะลีดส์มาก่อนหน้านี้นะครับเอนโซ มาเรสกานะครับกล่าวอย่างพอใจมากกับผลงานของเชลซีในการพบกับอาร์เซนอล เขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยคุณก็ต้องพอใจแม้จะได้1แต้มนะแน่นอนว่าเป้าหมายของเราคือการชนะเกมนี้อีกครั้งนะครับตอน 11-11 ผมคิดว่าเราดีกว่าพวกเขามากเราคุมเกมได้ไม่เสียโอกาสให้เขาเลยใบแดงเปลี่ยนลูกเกมก็จริงแต่การมีนักเตะที่รับมือสถานการณ์นั้นได้แบบนี้เนี่ยมันถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเมื่อถูกถามว่าอะไรที่ทำให้เขาพอใจที่สุดมาเรสกาบอกว่าแน่นอนคือความทุ่มเทของนักเตะอาร์เซนอลเนี่ยเป็นจ่าฝูงนะเป็นจ่าฝูงทั้งพรีเมียร์ลีกและ UCL และเป็นทีมที่มีเกมรับดีที่สุดใน 2 รายการ ตอน 11-11 เราดีกว่าพวกเขาพอเหลือ 10 คนลูกเกมก็ต้องเปลี่ยน แต่ความทุ่มเทของเราเนี่ยมันสุดยอดมากๆ นักเตะหลายคนทำผลงานได้ดีนะ โรเบิร์ตซันเชส ลิสเจมเนี่ยเป็นกำลังหลักเลย ซันเชสเซฟได้อย่างยอดเยี่ยม ลิสเจมก็โชว์ฟอร์มความครบเครื่องในอีกตำแหน่งก็คือกองกลางตัวรับ เมื่อถูกถามถึงทั้งคู่มาริสกาบอกว่าโรเบิร์ตทำได้ดีมากนะครับ ก็เวลาที่คุณเหลือ 10 คนแล้วต้องเจอกับอาร์เซนอลหากคุณอยากเก็บแต้มหรือหวังชนะ คุณต้องการฟอร์มแบบพิเศษอย่างที่โรเบิร์ตกับลิชทำนะครับ ตัวผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บนะครับของทางลีดมี 4 คนนะครับ ทางเชลซีมี 3 คนนะครับ Head to Head ที่น่าสนใจของทั้ง 2 ทีมเจอกันมาแล้ว 109 ครั้งลีดชนะ 40 เชลซีชนะ 39 เสมอกันไป 30 นะครับ ล่าสุดเจอกันใน FA คัพปี 2024 เชลซีชนะไป 3-2 นะครับ 5 นัดหลังสุดลีดชนะ 1 แพ้ 4 นะครับ เชลซี 5 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 2 ลีดแพ้ติดต่อกันมา 4 นัดรวด เชลซีไม่แพ้ใครใน 7 นัดหลังสุด นะครับ เชลซียังไม่แพ้ในการเป็นทีมเยือน 6 นัดหลังสุด เชลซีสะสมใบแดงเยอะสุด 4 ใบ นะครับ แล้วก็ลีดเล่นในบ้าน 6 นัดหลังสุดยิงประตูไม่ได้ 1 นัด เชลซีเล่นเป็นทีมเยือน 6 นัดหลังสุดยิงประตูได้ทุกนัด ลีดเนี่ยเสียประตูอย่างน้อยนัดละ 1 ลูกใน 10 นัดหลังสุด เชลซียิงได้อย่างน้อยนัดละ 1 ลูกใน 18 นัดหลังสุด ถ้าลีดยิงนำก่อน 1-0 ในบ้านโอกาสชนะ 76% ลีดมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูในบ้านอยู่ที่ 2.12 ประตูต่อนัด เชลซีมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูเวลาเป็นทีมเยือนอยู่ที่ 1.91 ประตูต่อนัดนะครับนี่ก็จะเป็นสถิตินะครับของทั้งสองทีมก็จะเห็นได้ว่าเชลซีนะครับภาพรวมเนี่ยดีกว่านะครับเล็กน้อยนะภาพรวมแต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยยังไงเชลซีก็เหนือกว่าลีดอยู่แล้วนะครับทั้งตัวผู้เล่นประสบการณ์เงินทุนหรือว่านะครับเรื่องของฟอร์มต่างๆด้วยนะครับ ตัวผู้เล่นที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมนะครับลีดเป็นลูคัสเอเมซ่ากองหน้าทีมชาติเยอรมันวัย 26 ปีนะครับยิงประตูให้ทีมมา 3 นัดติดต่อกันตอนนี้นำเป็นดาวซัลโวของทีมจากการลงเล่น 14 นัดทุกรายการยิงไป 4 ประตูนะครับช่วงแรกเนี่ยเป็นตัวสำรองของคาเวิร์ดเลเว่นนะครับแล้วก็โจปิโลแต่พอสองคนนั้นนะไม่สามารถสร้างสกอร์ได้นะครับโอกาสจึงตกเป็นของเขาแล้วก็ฉวยโอกาสได้ดีนะครับยังไม่เคยเจอกับเชลซีมาก่อนอันนี้เป็นนัดแรกเชลซีนะครับเป็นลิชเชนกัปตันทีมวัย 25 ปีเป็นแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษทำแอสซิสต์ติดต่อกันมา 2 นัดลงเล่น 17 นัดทุกรายการยิง 1 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์นะครับนอกจากเล่นแบ็คขวาได้แล้วกลางรับเนี่ยลิชเจมก็โชว์ฟอร์มได้ดีมากๆนะครับแบบนี้ทำให้ทีมเนี่ยมันสามารถยืดหยุ่นนะครับในการเล่นนะครับระบบต่างๆได้ดีมากๆนะครับจ่ายบอลแม่นลูกเซตพีก็โอเคนะครับเจอกาลิตมา 5 ครั้งทำได้ 2 แอสซิสต์นะครับ11ตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้กันบ้างนะครับทางลีดส์เนี่ยที่เจ็บเพิ่มก็จะมีเจมส์จัสตินนะครับที่เจ็บอยู่แล้วก็อันตอนสตักนะครับเจ็บศีรษะต้องพักตามโปรโตคอลนะครับชอลสตาฟก็เจ็บน่องพัก 4-6 สัปดาห์เซบาสเตียนบอร์นาวนะครับเจ็บเข่ารอเช็คสภาพความฟิตอยู่นะครับการขาด 2 กองกลางตัวสำคัญทำให้อาโอทานากะกรูเยฟและอัมบาดูเนี่ยจะต้องยืนกลางร่วมกันนะครับโดยอัมบาดูเนี่ยมีใบเหลืองหรือใบเดียวจะติดโทษแบนนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึง ทางด้านลูคัสเอเมซ่ามีลุ้นยึดตำแหน่งกองหน้าต่อนะครับหลังยิงติดต่อกัน นั่นนี้นะครับดานิเอลฟาเคจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับลูคัสแพรรี่กองหลังสี่คนแบ็คขวาเจเดนโบเกอร์เซนนะครับใช้โจโรดอนยืนคู่กับปัสกาสเตล แบ็คซ้ายเป็นกราเบรียลกุดมุนสันนะครับกองกลาง3คนนะครับอีธานเอมบาดูอีเลียกูเยฟช่วยกันในเกมรับอาโอทานากะเป็นตัวปั้นเกมอยู่หลังกองหน้านะครับแดนหน้า3คนทางขวาเนี่ยกลับมาใช้ดานิเอลเจมส์นะครับหน้าเป้าลูคัสเอเมซ่าทางซ้ายวิลเฟรดยอนโตนะครับอ่ะ มีแฟนบอลลีดยูไนเต็ดไหมครับขอเสียงนิดนึงนะฮะเป็นยังไงบ้างนะครับฟอร์มตอนนี้แล้วก็ชุดนี้เนี่ยไหวไหมนะครับจะเก็บแต้มจากทางเชลซีได้นะครับ ไปกันทางฝั่งเชลซีกันบ้างนะครับเชลซีเกมนี้มอยเซสไกเซโจะโดนโทษแบนทันทีนะครับส่วนที่ไม่พร้อมลงเล่นจะมีดาริโอเอชูโกที่เพิ่งฟื้นจากการผ่าตัดต้นขาและไวโควิลและโมลาเวียนะครับยังเจ็บอยู่มิโคไลมูลิกยังติดโทษแบนจากคดีตรวจโดปนะครับนัดที่แล้วโคพาเมอร์กลับมานั่งสำรองนะครับแล้วก็ไม่ได้ลงเล่นนัดนี้น่าจะมีโอกาสได้ลงเป็นอย่างน้อยนะครับอยู่ที่มานั่งสำรองหรือเป็นตัวจริงเลยเชลซีมีผู้เล่นที่ rotation ได้เยอะนะครับเพราะว่าหายเจ็บกลับมาแล้วเราจะเห็นนักเตะชุด2ของทีมบ้างโดยจะมาในระบบที่เอโซเมริกาใช้ประจำนะครับ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูมือ1โรเบิร์ตซันเชสกองหลังสี่คนแบ็คขวาลิชเจมส์นะฮะเป็นเทวอชโรบากับโตชินอเรบโยแบ็คซ้ายเป็นมาร์คกูกูเรยากลางรับ2คนนะครับยังใช้เป็นแอนโทนวันเดสยืนไปก่อนกับอเดซันโตส ลุกตัวลุก3คนนะครับทางขวาเอสตาวิโอตรงกลางใช้โคพาเมอร์ทางซ้ายนะครับเปลี่ยนมาใช้ฮาเลโดกานาโชบ้างหน้าเป้านะครับสลับเป็นเลียมดีแลบบ้างนะครับ ทัศนะนัดนี้นะครับเชลซีดีกว่าชัดเจนนะครับยังไงเนี่ยก็ปิดโอกาสลีดที่จะเก็บนะครับ3แต้มได้เลยแต่ก็มีโอกาสลุ้น1แต้มนะเพราะเล่นในบ้านลีดก็พยายามเต็มที่แหละนะครับแต่นัดนี้ขออนุญาตได้ผลเชลซีจะบุกมาชนะ3-1นะครับหากชอบคอนเทนต์นะครับในสไตล์นี้ของน้องเพจไปดูบอลนะครับยังไงเนี่ยรบกวนเพื่อนๆทุกคนนะครับพี่ๆน้องๆรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube นะครับเพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ
ลิเวอร์พูลครับแมนยูครับ
เรียก แมนยูใช่ไหม
ลิเวอร์พูลครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพี่แมนยู
อันนี้เอซีมิลาน
เอซี
แมนยูมากๆเลยนะคะ พื้นล่างแล้วนะคะ on the ground แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ